สวัสดีค่ะ โอ จากช่องโอ สระแก้ว อ่า Thai & Norway นะคะ วันนี้ทำขนมจีนเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ ใช้ไก่ทำน้ำยาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ไปด้วยค่ะ โอ้ย หิวท้องมารอกินพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะเนี่ย มาเลยจ้า ขนมจีนจ้า กินให้สมอยากกินให้สมหิวนะคะ ดึกป่านนี้แล้วก็ยังกินอยู่จ้า ปิดไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวหน้ามันจะแห้ง อืม ผักก็มีจ้า ดูสิคะ เห็นไหมคะ ถนัดไหม มาเด้อจ้า กินขนมจีนด้วยกัน หิวค่ะ ตัดมันก่อนเนาะ มันจะได้ไม่กระเด็น โอ้ย คือมาอยากแท้เนาะ จวกๆเลยจ้า ดูสิคะว่าข้นขนาดไหน นี่จ้า ข้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวขยำน้ำมันก่อนเนาะ โอ้ใช้อกไก่ค่ะ ทำน้ำยา แทนปลา มันจะได้ไม่มีก้าง ถ้าก้าง อ่า ถ้าเป็นปลาแล้วมันจะมีก้างค่ะ ก็เลยใช้อกไก่ ที่บ้านจะชอบกินน้ำยา น้ำยาไก่ค่ะ ไม่ชอบกินน้ำยาปลา นี่ค่ะ พอวิทน้ำไปแล้วก็จะเห็นตีนไก่ ล้นหลามค่ะ นี่จ้า น้ำยาข้นๆ โอ้ย ใส่กระดาษทิชชู่หรือใส่ไก่เนาะนี่ <laughs> ดูด้วยจ้า
ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยค่ะทำเองกินเอง <laughs> โอ้ยหิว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  เอาซะหน่อย อืมนัวปลาร้า โอ้ชอบใส่ปลาร้านะคะเป็นน้ำยากะทิค่ะแต่ใส่ปลาร้าก็ไม่รู้เป็นสูตรไหนเนาะแม่พาทำ <laughs> ใส่น้ำยาเยอะๆล้นๆมันจะได้รสชาติเข้มข้นอันนี้หนังไก่ค่ะ อืม กินกับผักเนาะอืม แตงกวา หาอะไรไม่ได้ก็เอาที่มันใกล้ๆบ้านใกล้ๆตู้นี่แหละมีอะไรก็ใส่อันนั้นไป ซอยๆซะหน่อยค่ะ จะได้กินง่ายเคี้ยวง่าย ขนาดแตงกวาเฉยๆก็ยังอร่อยนะ <laughs> ของบ้านเรา ถั่วฝักยาวจ้า ซอยจ้าซอย โอ้ยมีดก็คือบอกคมเลยเนาะ อืมโอ้ยมีด กี่วันแล้วไม่ได้รับนี่ สงสัยพรุ่งนี้ต้องเจอก้อนหินซะหน่อยละมีด ไม่พอไม่พอเติมด้วยถั่วฝักยาวอีกอะเมื่อกี้มันยังน้อยไปแต่มันจะขัดจังหวะเวลาเรากินเนาะมันหิวจัด <laughs> มีผักแค่สี่อย่างเองค่ะวันนี้สองจิตสองใจคิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดี มะเขือเปราะค่ะลูกนิดนึงโอ้โห อ่อนมาก เพิ่งซื้อมาวันนี้ค่ะแม่ค้าบอกว่ามะเขืออ่อนมะเขืออร่อยโอ้ก็เลยลองซื้อมาดูก็ทำเป็นถุงไว้แล้วค่ะถุงละกิโลกิโลละยี่สิบบาทเองโอ้จำได้ว่าไปอยู่นอร์เวย์โอ้กินมะเขือสี่หรือห้าลูกอะห้าสิบสองโคนนะคะคิดเป็นเงินไทยก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบกว่าบาทเนาะ บอกโอ้ย อยู่ประเทศไทยนะใส่ให้หนำใจเลยค่ะนี่ดูสิคะมะเขืออ่อนขนาดไหนอะนึกว่ามะเขือเขาจะไม่อ่อนไม่อร่อยนึกว่าจะเจอแม่ค้าด้วยกันต้มซะแล้ว จัดไปผักแน่นๆชอบกินของโออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักใบแมงลักก็เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกแล้วเนี่ย ซื้อมาแล้วไม่ได้ทำอะไรกินนะคะก็ยังพอกินได้อยู่เนาะ โอชอบกินกับใบแมงลักค่ะมันออกร้อนดิ ใส่กระชายไปอย่างเยอะเลยค่ะไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ารีบค่ะนี่มันก็ดึกแล้วปลาเข้าไปสามทุ่มกว่าแล้วค่ะรีบ รีบทำพรุ่งนี้จะเอาไปฝากคนถือศีลที่วัดอะค่ะจะไปใส่บาตรแล้วก็แบ่งไว้หม้อนึงแล้วล่ะ แล้วก็ขนมจีนโลนึงเพราะว่าพระก็แค่พระองค์เดียวแล้วก็จะมีเณรนะคะเณรสององค์โอ้โหดูสิคะเนี่ย เห็นมาเนาะเห็นมาเนาะคือมาอยากให้กินนำกันแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ย โอ้โห แซ่บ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 เลยจ้า เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอ้ย โอ้ย เอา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  มันได้อารมณ์กับใบแมงลักจริงๆ ผักเยอะๆอย่างเงี้ยชอบค่ะขนมจีนผักเยอะๆเนาะมันถึงจะอร่อย นี่จ้า <laughs> หิวค่ะ ไปตลาดกลับมารีบมาทำ ชอบชอบกินขนมจีนกับใบแมงลัก มันหอมมันได้กลิ่นหอมโอ้มีใบสาระแหน่อยู่หน้าบ้านลืมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปขโมยใบสาระแหน่เจ้าของมากินก่อนนะคะนี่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  อืม เบรกแป๊บนึง ไปเอาใบสาระแหน่ก่อนจ้า นี่จ้าใบสาระแหน่นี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 ่ ไปตัดมาใหม่ๆเลยค่ะ อืมไม่ต้องกินแค่ซูนก็หอมแล้วค่ะนะคะตัดแล้วก็ล้างน้ำมาเลย หอมแต่จะลาบหมูสักตัวเนาะ ดูสินะ มันเผ็ดมันหอมเข้าไปถึงโพรงจมูกเลยค่ะกลิ่นใบสาระแหน่เนี่ยขนมจีนอืดหมดแล้วค่ะค่ะแต่คุย มาได้จ้ากินขนมจีนด้วยกันค่ะขนมจีนน้ำยาไก่แล้วก็ตีนไก่ด้วยค่ะ อืม อืม แต่ว่าผักไม่เยอะผักก็ยังเยอะอยู่นะจ๊ะ ตีนไก่เราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นอนให้ท่าอยู่ สงสัยต้องชิมซะหน่อยละ <laughs> เห็นหัวไม่เต็มเห็นหน้าไม่เต็มนะจ๊ะ โฟกัสที่อาหาร ป๊าดตีนไก่ก็คือมาใหญ่โพดใหญ่โพยเนี่ยจ้ะ อืม อ่ะตื่มอีกหน่อยมันแห้ง แค่ตีนไก่ก่อนนะ น่าจ้ะโอ้ยไม่รู้ว่าจะเปื่อยดีหรือเปล่าเนาะโอ้รีบทำแล้วก็รีบรีบเอามากิน น่าจ้ะตีนไก่ อืม ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่แต่พอกินได้ พรุ่งนี้น่าจะพอดี อยากมานานไปอยู่นอร์เวย์ไม่ได้กินตีนไก่ <laughs> พรุ่งนี้ค่ะน่าจะพอดี วันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็จะหมดหม้อแล้วค่ะ เพราะแบ่งไปใส่บาตรด้วยหม้อน้อยแล้วก็กินกันในบ้าน สองตีนหมด หนึ่งตีน กระดูกก็ไม่ต้องคายกระดูกไปเปื่อยกับเคี้ยวลงไปเลย แต่มันจะคั่นเวลานานเกินไป ผักจากผักยั่วๆ โอ้ยมันไกลเนาะเอามาใกล้ๆ กินอันไหนก็อร่อย <laughs> นี่ก็อร่อย แตงกวาบ้านนอกเราลูกไม่สวยผิวไม่สวย แต่ก็เป็นแตงกวาปลอดสารนะคะ ตะขุกตะขักส่วนมากจะเป็น ผักที่สารเคมีน้อยค่ะไม่ใช่ไม่มีเลยมีแต่น้อย อืมอันนี้ตีนใหญ่ตีนใหญ่ หมดไหมเนี่ยคำเดียว อือหือ <laughs> ลองสายยัดเข้าไปได้นะ หาตัวช่วย <laughs> เปื่อยแล้วค่ะ พอน้ำยาเริ่มอุ่นลงตีนไก่ก็เริ่มเปื่อยพอดีค่ะ วันนี้กินได้พรุ่งนี้ยิ่งอร่อยกว่านี้ค่ะ รูดให้หมดเลย ให้สมอยาก มาจ้า มากินขนมจีนน้ำยากัน อืม ผักสดๆก็แซ่บแซ่บ แต่ละแหน่ลูกชายปลูก โอ้ปลูกไม่ติดตายหมดนี่ไปตัดมาเลือกตัดกระถางเล็กนะคะไม่ได้ตัดกระมังใหญ่กลัวมันตาย <laughs> มันตายก็มันตายกระถางเล็กเนาะ กระมังใหญ่ก็ให้มันเหลืออยู่ ยิ่งกินยิ่งอร่อย เสียงแมวหรือเสียงอะไร จ้ะ หากระชายใส่กระชายไปเป็นกำเลยหาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหนหมดค่ะชอบชอบกระชายอ่ะ แค่บุบๆใส่ไม่ต้องตำละเอียดแต่หาไม่เจอเลยไม่รู้ไปไหนหมด ตะไคร้ค่ะ รูดเลยอร่อย ไปไหนเนาะเห็นขาตอนนึง ขาอ่อน ขาอ่อนก็อร่อยนะคะเนี่ย ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะกินแต่ของแห้ง ตะไคร้แห้งข่าแห้ง ใบมะกรูดแห้งมันก็ได้แต่กินนะคะแต่เราไม่ได้เคี้ยวมันเข้าไป เราชอบกินข่าอ่อนมะกรูดอ่อนใบมะกรูดนะคะถ้าขิงเออถ้าตะไคร้อ่อนโอก็กิน ชอบ มันหอมเนี่ย ป๊าด จะนอนกี่โมงกี่ยามเนี่ยสามทุ่มแล้วกำลังกินข้าวเย็น มาจ้าคำใหญ่ๆอืม อืม กินไปปากก็เลอะเทอะไป อร่อยอร่อยตีนไก่จ้าตีนไก่อร่อยนะจ้า อ่ะ เปื่อยแล้ว สุกไว้ก่อน <laughs> ค่อยไปทิ้ง อือหือ เจียง จะหมดไหมเนี่ย กลัวแต่จะไม่หมดแต่ส่วนมากมันจะไม่เหลือนะคะ <laughs> นี่จ้า อืม กินผักอะไรเนาะ ใบแมงลัก มะเขือเป็นของโปรดทั้งนั้นเลยจ้ะ น่ะยังอ่อนน่ะ น่าจ้ะดูสินะมะเขือเขายังอ่อน หวาน <laughs> มาเด้อจ้า ใครที่ยังไม่ได้เข้ามากินข้าวโอก็เข้ามากินข้าวเป็นเพื่อนโอในเด้อจ้า นี่จ้ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ใส่ตีนไก่ด้วย อร่อยอร่อยสูตรโอเองจ้า อืม กินไปกินมาจะหมดแล้วจ้ะ แค่นี้เองเนาะจิ๊บจิ๊บ ก็สู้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  อันนี้สิอร่อยสุด ต่างประเทศเขาไม่กินกันเนาะแต่คนเราอะโอ้โหประเทศไทยอะแพงนะคะแต่บางประเทศอะถูกมากถูกแบบไม่มีราคา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเปื่อย หรือเป็นเพราะไก่แก่ อาจจะเป็นเพราะไก่แก่กว่ากันเนาะ ก็เลยเปื่อยช้ากว่ากัน อย่าให้เหลือ อือหือ จ้ะ มากินขนมจีนต่อจ้า ตะนงตะเนงตะนงตะเนง อืม วันนี้เพื่อนๆได้อะไรกินข้าวกันบ้างคะ ทั้งที่ต่างประเทศแล้วก็ที่ประเทศไทยด้วย ทำอะไรกินกันบ้างคะเนี่ย มีใครกินน้ำยาขนมจีนเหมือนโอบ้างคะ มาเด้อจ้ายกพาข้าวมากินด้วยกันเด้อ อืมหมดจนได้อ่ะดูสิ <laughs> แม่งถามแล้วว่าเก่งไหม ขอเป็นสองคำแล้วกัน อืม
สมกับที่ตั้งใจทำและตั้งใจกินค่ะ ขออนุญาตตะแคงถ้วย อืม สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะคะ โอต้องขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ โอสระแก้ว Thai Norway ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ